สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ เราก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ช่วงครึ่งเดือนแรกกันระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าของชาวลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงภาพรวมในการดำเนินชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางกับชีวิตของท่าน รับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวพระพฤหัสบดี ยังโคจรอยู่ในภพพันธุคือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง ที่อยู่อาศัยบ้านญาติพี่น้อง ยวดยานพาหนะด้วยนะคะ และดาวพระพฤหัสบดีนี้ก็ได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดีด้วย คือความมั่นคงทำให้ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูจะมีความก้าวหน้าและมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไปแน่นอน เพราะดาวประจำตัวของท่านยังคงโคจรถอยหลังอยู่จะถอยหลังถึงแค่วันที่สองธันวาคมเท่านั้น หลังจากวันที่สองธันวาคมไปแล้วนะคะ เป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวประจำตัวของท่านจะเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะกลับมามีพลังเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำไว้ จากที่มันล่าช้าไม่เป็นรูปเป็นร่างมันก็จะเริ่มมีความก้าวหน้าและเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น อะไรที่เคยติดขัดอยู่ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ใช้จังหวะดวงดาวช่วงนี้ให้ได้ประโยชน์นะคะ มากไปกว่านั้นแล้วดาวประจำตัวของท่านเอง ยังโคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าส่งเสริมให้ชะตาของท่านเนี่ยรุ่งเรืองนะคะ ทำให้ไม่ว่าชาวลัคนาราศีธนูจะติดขัดหรือมีปัญหา ก็จะมีทางออกจะมีผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดี เรียกว่าช่วงนี้นะ ชาวลัคนาราศีธนูนับจากนี้ไปจนถึงเมษาปีหน้า เรียกว่าผู้ใหญ่ให้คุณ ตัวท่านจะมีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้จักการวางตัวกับผู้ใหญ่ให้ดี ประกอบกับมีดาวพระพุธโคจรทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุ ตนุแปลว่าตัวตนของท่าน แม้ว่าดาวพระพุธนะคะจะโคจรเป็นประคืออ่อนกำลัง แต่ดาวพระพุธนี้ได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทย ได้ตำแหน่งเอกนรเกณฑ์ด้วยนะคะ ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีปฏิภาณไหวพริบ มีปัญญาในการคิดในการดำเนินชีวิตค่อนข้างดี แก้ปัญหาเก่งพลิกแพลงเก่งนะคะ และไม่ว่าจะทำอะไรก็จะได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่ จากคนรอบข้าง จากคนในสังคมหรือแม้แต่คู่ครอง เพศตรงข้ามก็จะช่วยเหลือท่านด้วย ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวพระเสาร์นั่นเอง ได้โคจรอยู่ในภพการเงินของท่าน คือดาวพระเสาร์นี้โคจรอยู่ในบ้านตัวเองแบบนี้ได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดีอีกดวงหนึ่ง เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอน นอกเหนือจากเงินเดือนประจำแล้วนะคะ ท่านที่ทำอาชีพ ค้าขาย เป็นเจ้าของกิจการ ทำอาชีพอิสระ หรืออาชีพเสริมเนี่ย นับว่าเป็นจังหวะที่ท่านจะได้รับเงินหรือได้รับการตักตวงในสิ่งที่ท่านได้ทำไปแล้วนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยเดินหน้านะคะ ขยันนะคะ อย่ามัวแต่รอโชคชะตา เพราะการที่ดาวประจำตัวท่านนั่นน่ะ คือดาวพระพฤหัสบดี และดาวการเงินคือดาวพระเสาร์ทั้งตัวท่านและดาวการเงินเนี่ยเดินหน้าเต็มกำลังแบบคู่ขนานเลยนะคะ เรียกว่าจังหวะดวงเนี่ยเปิดทางให้ท่านแล้ว อะไรที่เคยติดขัดล่าช้าที่ผ่านมาในเรื่องของการเงินจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน ในวันที่ แปด ธันวาคม ดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวโชคลาภและความสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนูจะโคจรเข้ามาทับจุดเกิดของท่าน ได้ตำแหน่งมหาจักรและโคจรร่วมกับดาวพระพุธ เมื่อดาวโชคลาภความสำเร็จของท่านมีตำแหน่งมหาจักรคือยิ่งใหญ่นะคะ และทับกับดาวพระพุธได้คู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ ทำให้จังหวะชีวิตช่วงนี้จะดีสุดๆเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาจะติดต่อสิ่งใดจะดูราบรื่น ท่านใดที่มีอาชีพการค้าการขายในหน้าตัวแทน อาชีพที่ต้องใช้คำพูด แม้แต่อาชีพที่คอยเป็นที่ปรึกษาหรือต้องคอยบริการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย ต้องเจอลูกคงลูกค้านับว่าเป็นจังหวะที่ดี รายได้ของท่านจะมีเข้ามาเพิ่มขึ้น และอาจจะมีรายได้เข้ามาซ้อนๆกันด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้มาก้อนใหญ่นัก แต่ก็มาแบบจุกจิกจุกจิกแต่รวมแล้วก็เยอะ หรืออาจจะมาจากงานเล็กๆนะคะ งานชั่วคราวงานรับจ้างเป็นจ็อบๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นท่านอย่าดูถูกนะคะ งานเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะทำเงินให้ท่านแบบอย่างต่อเนื่องเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มีอะไรเข้ามารีบคว้าไปก่อน บางท่านก็อาจจะมี เพื่อนฝูงหรือคนในสังคมนะคะ โยนงานมาให้ท่านทำนะคะ ให้ท่านรับผิดชอบเพราะเห็นในความสามารถของท่าน ท่านก็จะได้ค่าตอบแทนของงานนี้ด้วย หรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วท่านกลับได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีในช่วงนี้ด้วย บางท่านก็มีโชคจากเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านรถด้วยนะ หรือบางท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้เช่า ลูกค้าก็จะติดต่อท่านมาในช่วงนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีรายได้เข้ามาในช่วงนี้แน่นอน ท่านใดที่จะทำเรื่องสินเชื่อไฟแนนซ์หรือเรื่องกู้ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารรอบข้างของท่าน หรือแม้แต่เพื่อนฝูงคนในสังคมของท่าน คนเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริวารคนรอบข้างของท่านเนี่ยอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากท่าน หรือช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูต้องดูให้ดีนะว่าคนไหนในเครดิตดี ก็สามารถให้ยืมได้นะ แต่ทางที่ดีช่วงนี้นะคะ ท่านต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง จากคนอ่อนวัย หรือคนในสังคมของท่านด้วย หรือดีไม่ดีระวังการตกเป็นหนี้แทนคนอื่น พวกชอบไปค้ำประกันนะคะ ตกกระไดพลอยโจรไปด้วยแบบนี้ ถือว่าไม่ดีนะ ต้องระวัง เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ ชาวลัคนาราศีธนูหากระวังตามที่อาจารย์บอกแล้วเนี่ย รับรองว่าปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดแน่นอน เพราะเรารู้ล่วงหน้าแล้ว ทางด้านการงาน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ชาวลัคนาราศีธนู จะได้รับผิดชอบงานหลายอย่าง หรืออาจจะมีงานที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นเข้ามาบ้าง ในด้านดีไม่ว่าท่านจะรับผิดชอบงานมากแค่ไหนก็ตาม หรือทำอะไรก็ตามเรียกว่าจะมีค่าตอบแทนความคุ้มค่าความเหนื่อยของท่านเข้ามาด้วย หยิบจับอะไรช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูรีบเลยนะคะ จะเป็นเงินเป็นทองให้กับท่านด้วย แถมผู้ใหญ่นะคะ หรือเจ้านายก็จะสนับสนุนเกื้อกูลท่านดี แต่ก็ต้องระวังภัยจากคนรอบข้าง หรือคนอ่อนวัยกว่า หรือบริวารของท่าน อาจจะมาสร้างปัญหาหรืออาจนำเรื่องที่มันไม่ดีของท่านเนี่ยไปพูด ไปบอกเจ้านาย งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะ อาจจะมีขั้นตอนหรือมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้าง ท่านอาจจะต้องใช้ไหวพริบพลิกแพลงหน่อย และท่านจะสามารถจัดการได้ดีด้วยนะคะ แม้จะเหนื่อยนิดนึงต้องใช้ไหวพริบนิดนึงต้องมีการหลบหลีกนิดนึงนะคะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน หากท่านใดที่ทำงานและมีเจ้านาย หรือมีหัวหน้าเนี่ย ช่วงนี้เจ้านายหัวหน้าหัวหน้าเกื้อกูลดีก็จริง แต่ช่วงนี้เหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะอยู่ในสายตาของเจ้านายและหัวหน้าเสมอเลยนะคะ ท่านอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ หรือหากรู้แล้วเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสหรือเกรงมากเกินไป เพราะหากท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ความดีความขยันที่ท่านได้ทำเนี่ย หรือผลงานที่ท่านได้ทำเนี่ย อาจเข้าตากรรมการเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ กลายเป็นสิ่งที่ดีกับท่านด้วย ท่านใดจะสมัครงานถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดี รีบไขว่คว้าเอาไว้เลยนะ ทางด้านสุขภาพ ชาวลัคนาราศีธนู ต้องระวังเรื่องอารมณ์อย่าไปปะทะกับใคร บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบนะ และช่วงนี้ระวังของมีคมด้วย ทางด้านความรักคนโสด อาจได้พบรักจากการติดต่อหรือการเดินทาง หรือจากงานเป็นเหตุ ดูแล้วก็เป็นคนที่ลักษณะมีความคิดความอ่านเป็นไปในทางเดียวกับท่าน แต่ก็ขอดูให้ดีๆก็แล้วกันนะคะว่าคนที่เข้ามาหาท่านเนี่ยโสดจริงหรือไม่ หรือตัวท่านเองเนี่ยโสดจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องบริหารจัดการเอานะ ทางด้านคนที่มีคู่แล้ว ต่างคนต่างเกื้อกูลกันดี ช่วงนี้แฟนและคู่ครองของคุณเนี่ยจะมาสนใจคุณมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ที่เคยมีปัญหาก็จะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ ช่วงนี้คู่ครองจะตามใจคุณมากเลยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ และอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยู ที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า และจะอยู่กับเราแบบนี้ไป เจ็ด ปีเลยนะ และการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาปี หกห้า และจะอยู่กับเราแบบนี้ไปถึงตุลาปี หกหก เลยนะคะ ท่านไหนที่อยากจะวางแผนระยะยาวเนี่ย สามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้เลยนะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะมาพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ และขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะ ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ